ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวใบบัวแฟมิลี่ใบบัวใบเตยสวัสดีค่ะวันนี้เรามา พาแม่ๆมาอาบน้ำมูลกันค่ะพี่ๆพา พี่ๆสตังค์และเดอะแก๊งพาน้องใบบัวมาเล่นน้ำมูลนะคะ อากาศร้อนๆลงน้ำเย็นสบายเลยนะคะ ดูค่ะแม่ดู น่าเอ็นดูจังเลย เย็นๆก็จะเข้าไปไลฟ์ผลไม้นะคะแม่ๆช่วงกลางวันก็พาลูกมาผ่อนคลายรีแลกซ์กันก่อนนะคะ เข้ามาแล้วฝากสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะขอจอเข้าใจแชร์วิดีโอไลฟ์นะคะ น่ารักไหมคะแม่ๆมาเล่นน้ำกับใบบัวเด้อนะคะ งมหอยงมหอย เด็กๆได้หอยไหมเด็กๆโอ้ยใบบัวดูค่ะ ดำผุดดำว่ายค่ะ เด็กน้อย ถ้าพ่อไม่ลงเล่นด้วยก็ <laughs> ถ้าพ่อไม่ลงเล่นด้วยก็ไม่กล้าลงนะคะแม่ๆค่ะนะ พ่อต้องลงด้วยกับหนูนะพ่อนะนะคะ บรรยากาศ อากาศร้อนๆเรามาคลายร้อนกันด้วยการเล่นน้ำนะคะแม่ๆมาเล่นน้ำกับใบบัวนะคะ นี่นะคะ สนุกไหมใบบัว สนุกมากเลยลูกนะโอ้ดูชูงวงดูชูงวง แม่ๆไหนโบกไม้โบกมือทักทายแม่ๆมาเล่นน้ำกับอ้วนนะคะ เฮ้ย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  ให้ภาพฟ้องเลยนะคะ ดูความสนุกสนานของใบบัว นี่นะคะ โอ้ยฮิปโปตัวน้อย ฮิปโปตัวน้อยตัวนิดไปแล้วเด้อพ่อเกือบเจ้าไปแล้วนั่น
เอาเท้า
โอ้ยฮิปโปน้อยค่ะฮิปโปน้อยค่ะ เข้าใจให้ใบบัวหน่อยนะคะ
มาขึ้นมาเก็บเกือบกันลงมา
<laughs> ดูพ่อขึ้นก็จะขึ้นกับพ่อ เกือบจะเสียเกือบจะเสียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้ว่าแม่แม่เข้ามาชมอ่ะลูก สวัสดีค่ะแม่แม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
ทักทายกับอ้วนนะคะ
มานี่มาพ่อมามามานี่มามามา นี่ไปพันลักนี้มานี่มานี่ทางนี้
<laughs>
มาเลยนะ
พี่ๆได้หอยไหมพี่ๆได้หอยไหม เออดูจะไปเล่นกับพี่ๆค่ะแม่ๆด้วยพี่ๆอยู่ฝั่งนู้นค่ะ เออเหอะ นั่งลงนั่งลงเออ มีความสุขค่ะแม่ๆค่ะนะคะท่านใดที่ร้อนๆมาเล่นน้ำกับใบบัวได้นะคะ ที่หมู่บ้านเบงตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ น้องใบบัวอายุ3 ขวบนะคะ วันนี้มาอยู่กับบรรยากาศ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ กับสายน้ำแม่น้ำมูลไหลผ่าน นะคะ อากาศก็ดีนะคะ ไม่ร้อนนะคะ วันนี้เหมือนจะฝนนะคะ ใบบัวพาแม่ๆนะคะ น่ารักขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่ๆได้หอยไหมเนาะใบบัวลองถามพี่ๆหน่อย ต้องคุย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 เยอะ ต้องคุยต้องคุยต้องคุยว่าไงลูกสนุกไหม สนุกเหรอลูกสนุกค่ะแม่ลูก
อันนี้มาหาพ่อเร็วมาเร็ว
สนุกค่ะแม่ พี่ๆเขาบอกน่ารักขอบคุณค่ะได้อะไรนั่น ได้อะไรนั่น ปะเลยปะเลยมันเล่นไม่ได้
มาเร็วหาพ่อเร็วมาเร็วเร็ว
หนุนพ่อเรียกแล้วหนุนพ่อเรียกแล้ว
ไปเร็วมาหาพ่อนี่เร็วอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้
ขอหัวใจรัวๆให้น้องใบบัวนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องใบบัวได้นะคะพี่ๆ <laughs> เย็นสบายเลยค่ะแม่ค่ะเย็นสบายดูค่ะนอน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 
มุดมุดมุดลงมุด
<laughs>
แค่นั้นแหละ
ไม่กล้ามุดน้ำน้ำตื้นนะคนกลัวน้ำเนาะเล่นน้ำตื้นๆก็พอนะลูกเนาะ
เล่นน้ำตาคือขี่บ้านเขา
น้ <laughs> ำตื้นก็สนุกเหมือนกันเนาะบอกแม่ๆลูก
ยกมือยกมือยกมือมา
<laughs> อาเย ยดูทักทายพี่ๆเขา พี่ๆมาเล่นน้ำกับอ้วนพี่ๆเขาก็มาเล่นน้ำเป็นเพื่อนใบบัวนะคะ ใบบัวมีเพื่อนๆกับพี่ๆนี่แหละค่ะเป็นเพื่อนกันเนาะ เอ้ยเย็นสบายค่ะแม่ๆค่ะ
ไปไปเร็ว ลองคัดเร็ว
เล่นน้ำมูลทุกวันเดี๋ยวก็ตัวดำปิ๊ดปีเลยนะคะ นะคะ อยากไปหาพี่ๆค่ะเออ เล่นกับหนูหน่อยเล่นกับหนูหน่อยแล้วพี่ๆไม่แดดเลยค่ะน้ำสนุกอุดรร้อนมากอ๋อค่ะสุรินทร์วันนี้อากาศเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะแม่ๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ อากาศดีเลยค่ะในบรรยากาศโดยรอบนะคะ จะเป็นหมู่บ้านเราจะติดแม่น้ำมูลนะคะ
เฮ้ยไม่ได้เอาขาดนะไม่ได้ขาด
<laughs> เอาไปลักเกิบเข้ามาทำไมลูกไปลักเกิบเข้ามาทำไม
เอาเข้าไว้เนี่ย เขาขาดมานี่มาพ่อเร็ว
เอา <laughs> ไปได้รองเท้าใครมาอีก
อันนี้ดูท่าวิ่ง
เอาไปเก็บให้พี่เขาลูกโอ้ยนะ
ให้พ่อเลยมา
อยากไปเล่นน้ำกับพี่ๆใช่ค่ะ <laughs> พี่ๆอยู่ฝั่งนู้นพี่ๆบอกว่าจะมางมหอยกันมันเป็นหอยกาบแถวบ้านเราเป็นหอยกาบเขาเอาไปผัด ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคะตามภาษาเด็กเนาะก็เล่นไปพาน้องใบบัวมาเล่นน้ำกัน ดีหน่อยค่ะวันนี้อากาศดีนะคะอากาศดีวันนี้
ลงไปตาม
ค่อนข้างที่จะ ไม่มีแดดเลยค่ะแดดร่มลมตกเป็น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยซ้ำ
มาเร็ว
เล่นให้สนุกเลยลูกเล่นให้สนุกเลยพาแม่ๆมาเล่นน้ำมูลกันนะคะ <laughs> ได้ไหมถามพี่ๆสิได้หอยหรือเปล่า ฉีกแข้งดู
น้ำบ่ค่อยเจ็บเลย
ค่ะแม่ ฉีกแข้งฉีกขาดูค่ะดูความแสบของใบบัว อะไรเด็กน้อยอะไรกล้าเล่นแต่น้ำตื้นเนาะไม่ไปลึกๆเนาะ ดูค่ะ เออ โอ้ยแม่ๆมาเล่นกับใบบัวนะคะ
ไปเลยไปเลย
บรรยากาศบ้านหนูเองค่ะที่บ้านเบงนะคะ
ไปมาพ่อเร็วเอาอันนี้เอา ไปมานี่นี่ ไป อย่าไปเห็นข้าวกับตีนมานี่เจ๊เก็บตีนมา
สนุกไหมลูก สนุกไหม ฝั่งนู้นเขาก็จะเลี้ยงปลากระชังนะคะ หมู่บ้านเรานะคะก็จะมี กลุ่มเลี้ยงช้างแล้วก็เลี้ยงปลากระชังนะคะ แล้วก็อาชีพหลักของพวกเราก็คือทำนานะคะแม่ๆที่หมู่บ้านเราเป็นทุ่งกุลาร้องไห้เนาะ ดำผุดดำว่ายเลยใครจะมีความสุขเท่าใบบัวเนี่ย ดูค่ะ ดำผุดดำว่ายเลยค่ะดูค่ะ โอ้ชูงวงโอ้อวดแม่แม่จ๋าหนูสดชื่นมากดูเขาชูงวงบอกแม่แม่ หนูสดชื่นมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะธรรมชาติอยู่ที่บ้านเรานะคะ โอ้ action action แม่ไม่มีกล้องแล้วลูก <laughs> กล้องไม่ว่างจะโพสท่าแม่แม่แคปหน้าจอมาให้ใบบัวหน่อย <laughs> อ่ะโพสสวยๆหน่อยโพสสวยๆหน่อยคนสวยแล้ว <laughs> เออฉีกแข้งฉีกขา ดูค่ะฉีกแข้งฉีกขามีความสุขค่ะ ถ้ากลางวันอย่างนี้คือไม่ทานอาหารเท่าไหร่นะคะแม่ๆส่วนมาก ถ้าร้อนอย่างนี้ก็คือน้ำนะคะน้ำคือปัจจัยสำคัญเลยนะคะให้เขาได้เล่นน้ำคลายร้อนคลายอะไรเขาก็จะผ่อนคลายนะคะแต่พอช่วงเย็นๆมาก็จะเป็นการได้รับสารอาหารได้ทานอาหารของเขาค่ะใบบัวจะกินอาหารเป็นเวลานะคะกลางวันอย่างนี้ไม่เอาอะไรค่ะได้น้ำก็ดีแล้วนะคะได้กินน้ำได้เล่นน้ำเนาะ ถ้าไม่ได้มาแม่น้ำมูลก็บางทีก็อาบน้ำสายยางที่บ้านนะคะ
ยืมเสือไอ้ตันใส่ก่อนแล้วก็ร้อยให้ก่อนให้
หนูไปไม่ถึงอ่ะพ่อแกล้ง หนูไปไม่ถึง ไปไกลเท่าล่ะแล้วลูกเนาะ หนูไปไม่ถึงพ่อหรอก
จาก เอาพอไปแล้วตายแน่ไอ้ตัวน้อยๆ
<laughs> หูกลางพ่อทำไมไปไกลเท่าล่ะพ่อ
พอไปไหนแล้ว
เขาหยอกนะคะ
กล้าขามไปน้อยเนี่ย
ไปไม่ได้ <laughs> หูกลาง ไม่รอหนูเลย
ไปไงเนี่ย
<laughs> หูกลางกลับมาพ่อกลับมาหนูไปไม่ถึงพ่อดอก <laughs> อยู่กับแม่ก็ได้ลูกอยู่นี่แหละอยู่ฝั่งนี้แหละ น้ำ no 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 หนูกลัว <laughs> พ่อเขาทำท่าข้ามไปฝั่งโน้นน้ำมันไม่ลึกนะคะประมาณเอวพ่อควานนี่แหละค่ะ
น้ำไม่ลึกแต่เด็กก็ไม่กล้าเล่น
พ่อเขาแกล้งค่ะ พ่อเขาแกล้งก็เลยแต่อ้วนอาจจะไปหาพ่อไปไม่ได้นะคะเนี่ยเขาติดพ่อมากค่ะแม่ ติดพ่อมากอ่ะพ่อกลับมาอย่าแกล้งน้อง น้ำก็ไม่กล้าลงลึกหรอกค่ะแม่แม่เขาเล่นน้ำตื้นๆก็พอแล้วนะคะ ตามเลยตามเลยนะคะ เด็กๆได้หอยไหมน้อนี่มัวแต่เล่นกับใบบัวเนี่ย
เลย
ฝั่งไหนไปหางมไปลูกเอาไว้ผัดตอนเย็น ไปหางมหอยไปล่ะไป
ได้
เราไปหางมหอยไป หอยมันจะอยู่ฝั่งทั้งบุญ ว้ายเด็กน้อยมุดน้ำตื้นก็เป็นนะคะ ว้าย
ได้ดูถูกจะเอามาทุกหอยเลยเถอะบง
ท่าพูดผมท่าพูด
เราเป็นแม่ควานเราเห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจเนาะแม่ๆเนาะนะคะ
ท่ามุมลึก มาในผมมันไหลแล้ว
ให้เขาได้ผ่อนคลายเอ็นดู ท่าเตะท่าดูท่ามุดเขา เอามุดให้แม่ดูหน่อยแล้วมุดไหนมุดน้ำยังไง
มันยังไงมันยังไงมันเร็ว
เอามุดน้ำยังไง
ตามตามเร็วตามเร็ว
ตามตามนะตามตาม
ตามเร็วตามเร็ว
<laughs> พอเขาวิดน้ำใส่หลัง
ตาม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 
หนูจะขึ้น ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นหนูยังไม่โตนะพ่อเนาะ
แล้วแล้ว
ยิ้มดูแม่ดูแล้วเขายิ้ม ยิ้มสวยเลยดีใจดีใจได้มาเที่ยว
โอ้ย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 
นู่นนู่นนู่นทางสะพาน
อ่ะไปเล่นแห้งเด้อ
ฝากเข้าเจ้าเข้าใจโอ้ยนะคะ 3,500 ดวงนะคะขอบคุณค่ะนะคะ
โอ้ เวียนพวง
<laughs>
แรงเด้อบ่เลยเด้อแรงเด้อ
เล่นน้ำสงกรานต์รอเลยค่ะใช่ค่ะคุณแม่ <laughs> เล่นน้ำสงกรานต์ก่อนเพื่อนเลยใบบัวเนี่ยนะคะยังไม่สงกรานต์เลยมาเล่นน้ำคลายร้อนกับนี่ค่ะพี่ๆเขามาด้วยไปมารถสเล้งหนึ่งเลยค่ะ <laughs> มาเป็นเพื่อนใบบัวมาเล่นน้ำกัน ดีหน่อยอากาศดีค่ะวันนี้แม่วันนี้อากาศดีกันค่ะวันนี้
พอเมื่อยแล้วพอขึ้นก็แป๊บนึง ดูบัวเล่นขาเด้อพอขึ้นแป๊บนึงก่อน
อยากเล่นด้วยค่ะมาค่ะคุณแม่มาเด้อนะคะ เอาพ่อขึ้นก็จะขึ้นกับพ่อ
ไปขึ้นมายังพอขึ้นแป๊บนึงพอเมื่อย
สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหม สนุกไหมเอาเล่นดินทรายก่อน
ไปลงไปลงไปพอขึ้นมาแป๊บเดียวไปลงมานี่วางตัวพันขาเด้อตัวเด้อครับครับ
เล่นดินทรายก่อน
ขึ้นมาทำไม
บ้านหนูเล่นวันที่1เลยค่ะ แต่ว่าแดดร้อนอ๋อค่ะแถวบ้านเรายังเลยค่ะ น้องไม่พอ <laughs> เล่นโซ บ้านเรายังค่ะยังไม่ไปนะคะยังไม่เล่นประมาณ11หรือเปล่าดูค่ะดูช้างตกมันแล้ว เล่นเอาอะไรไปเล่นลูก มา ดูพี่ๆก็เล่นอย่างสบายใจเลยนะคะ ดูพลังเขา มาค่ะมาเล่นกับใบบัวค่ะ อากาศก็เป็นใจวันนี้ไม่ร้อนนะคะ อากาศดี น้องอย่าเอาเข้าปากนะลูกเดี๋ยวให้พ่อเอามาพ่อไปกินน้ำก่อน พ่อไปกินน้ำแป๊บนึง หลายๆหมู่บ้านนะคะเขาก็มาคลายร้อนกันเต็มเลยค่ะหลายกลุ่มอยู่เหมือนกันที่เขามาเล่นน้ำกัน อากาศที่บ้านมันร้อนเขาก็มาเล่นแม่น้ำมูลกันนะคะที่นี่ หาหอยได้ไหมหาหอยแล้วหาหอยไปผัดแล้ว ลงน้ำลูกลงน้ำต่อ นั่งแล้วค่ะ นั่งรอพ่อจ๋าก่อนแล้วนั่งรอพ่อจ๋าก่อนพ่อจ๋าไปกินน้ำอยู่ ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ใบบัวด้วยนะคะ ฮะ
ร้าน
ใช่ มาหลายหมู่บ้านเลยค่ะเขามาเล่น ฮะ
ไป
เอาออกพ่อเอาอะไรใส่ปาก
อันนี้ค่าจริงครับ เปิดว่าพ่อลงมาว่าพ่อเดี๋ยวพ่อเขาเมื่อยก่อนพ่อเขาเมื่อยก่อน
เรียกพ่อลงมานะแม่ เรียกพ่อลงมานะ
พันหลักไปพันหลัก
พ่อลงมาเขาว่า
ไปพันหลัก
ถ้าพ่อไม่ลงก็ไม่
นั่นนั่นนั่น
อยากลง ต้องมีคนพาลง เห็นไหมนะไปเล่นรอกับพี่ๆเขา ไปเล่นรอกับพี่ๆเขา ดู <laughs> ฉีกแข้งฉีกขาดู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 โอ้เด็กแสบ โอ้บ้าพลังโอ้โห เนี่ยเด้เด้เด้เล่นแรงดูค่ะแม่
เนี่ยว่าไปตื่นเทปเลย
โอ้ย เล่นแรงค่ะ
ยกมือ น้ำเลย
เล่นแรงแล้วเด็กอ้วนเนี่ย นี่มีฟาดงวงฟาดงาด้วยนะคะ
ถ้าต้องคุณรถไถขับเลย
น้ำมันไม่ลึกค่ะน้ำมันช่วงนี้น้ำมันตื้น
ถ้ารถไถขับเลย
เป็นกำลังใจให้แม่บัวนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะแม่ๆนะคะ เป็นคลิปน่ารักเป็น ค่ะมาชมบรรยากาศที่น้ำมูลค่ะนะคะ
มันสิพันลัก
<laughs>